เป็นเป็นเสาหลักครอบครัวเลยน้องทิว น้องทิวก็เคยเมื่อยเคยน้อยใจอยู่บ่เฮ็ดเวียกเมื่อยหลาย
เคย
เป็นหยังลูกว่าฟังน่ะความรู้สึกเจ้า หึ เราเราบ่ต้องอาย เราเราลูก อยากไปหลินคือหมู่บ่อยากมีเวลาไปหลินคือหมู่บ่อยากมีเวลาแต่งตัวคือหมู่บ่ อยากมีเวลาไปกินบ่เคยไปกินบ่หมูกระทะ
ก็
ฮะ
บ่
บ่เคยจักเทื่อ
อือ
บุฟเฟ่ต์เคยไปกินบ่
บ่
เจ้าเคยบ่เขานั่งกินอยู่ห้างบุฟเฟ่ต์น่ะ
เคย
อันเขาตักกินอันตักกินตามใจชอบเคยบ่เคยเห็นบ่
เคย เคยเห็น
เจ้าเคยไปกินบ่บัด
บ่
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยไปกินหมูกระทะแบบบุฟเฟ่ต์
บ่
เจ้าบุกคือน้ำลายบ่เวลาจะบอกพูดใน เฟซบุ๊ก บอกไปเห็นเจ้าแซ่ก็คนถามนี่ ฮะ
ก็อยากหั้นแหละก็กลืนน้ำลาย
คือน้ำลายในหู
โดย
แต่บ่มีโอกาสได้ไปกิน
บ่
ไปยังคือบอ่านสักกึมท้าไปยังคือบแตกไปกินจากหาร้อยบาทเงินที่ไงซอยมา
เราบ่มีเวลาไปดอก เราเฮ็ดเวียก
เอ้าเขาก็ต้องไปกินแล้วให้รางวัลตัวเองเนาะแต่เฮ็ดไปเบียกไปเบียกไปเบียก ก็บ่ได้เลยลูก สบายดีสบายดีน้องทิว
สวัสดี
อืมกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ลูก
กินแล้ว
โอ้สบายดีน้องแป้งคนสวย
สบายดี
ประจำหมู่บ้านเนาะ
อืม
อ๋อเฮ็ดเวียกขยันขันแข็งพักกินข้าวเที่ยงกันยังมื้อนี้น้องล่ะ
กินตำปิ้งไก่
อืมดีนี่มีเด้อวันนี้ มีมาม่าปลากระป๋องเนาะเอ้ยบุพาฝากให้เจ้าเนาะนมเนมเนาะเอิ้นดิ เอาไปปันกันกินเนี่ยเท่าไหร่เราพอกินนะเอาให้เรากินแล้วอย่ากินนะ พากันกินข้าวเที่ยงกันยังน้องทิว
ปิ้งไก่
กินไก่
โดย
โดย ไปได้เสาแก้วเราเอาเงินมามอบให้เจ้าบอกกิน
โดย
เขาได้ลูก
สามพัน
สามพัน
โดย
ผู้ใหญ่มาแทนเลยลูก
อันฝั่งไทยอยู่ฮ่องกง
โอ้เพิ่นได้โทรลิ้นน้ำใจอยู่บ่หรือบ่ได้โทร
บ่
เพิ่นเห็นคลิปเฮาบ่
โดยเห็นคลิป
อืม เห็นคลิปกันซะเนาะ เขากึ่มกับมาเวียกเลยแบบว่าเห็นซาบูพาเพิ่นฝากข้าวต้มขนมมาเจ้าก็เลยมาแหว่ซะ มาแปลงรถรถเท่น้องทิวเอ้ยบ่ค่อยได้เข้ามาหาน้องทิวคันยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดี ให้เงินมาพี่พี่ผู้ใหญ่ใจดีทางเจ้ากันเดือนหนึงเพิ่นจะฝากเจ้าเทื่อหนึงเพิ่นได้เงินเดือนเพิ่นจังฝากนะ ผู้เพิ่นเคยให้เจ้านะ เพิ่นก็บ่ได้ร่ำได้รวยได้แต่เพิ่นก็ต้องได้เงินเดือนสิ้นเดือนมาเพิ่นจะมาแบ่งให้เจ้านะ
อืม
อ่าน้องขนมมื้อหนาวบ่ได้ไข่พุ่นน่ะเนาะ
งานเลิกไปเลย
เศร้าแล้วบ่
เจ้าละ
ทอดบ่ได้ทอดเปล่าเฮ้ยยอด
เมื่อนั้นนั่นเมื่อนั้นเป็นข้าวหนาไข่อึ่งลึง
เท่
ฮะ
เท่
แพ้แพ้ทะเลบ่
แค่ยังไงฉันแพ้ทะเลมันสุดเลยนะ
มื้อนี้ข้างในชิ้นนี่จักโลเลยลูก น้องทิว หอยได้จักโลละมื้อ
จักโลละ
รวมจุเจ้านะเอาน้องทิว น้องทิวจักโลมันนี้น้องนมจักโลมันน้องแป้งจักโลมัน
เราก็เลย
ว่าบ่ลูก
หาก่อนสิบโล
สิบโลเจ้านะ
โดย
ป้าดอีพออีเมียข่อย
เราหากลับมา
สิบโลปะโตมือนี่บ่จองมันบ่ลูก หึ
มันเคยนะ
เคยเลยนะลูกเนาะ
โดย
สบายดีน้องจริงดี
มาดีไหมลูกนี่ครับ
หันหลังดีแล้วนะไหม
ไว้ลูกเราเคย
บ่ได้ให้กินข้าวกลางคืนบ่
บ่เศร้าแล้ว
ตีหนึ่งตีสองขึ้นมากินเพียงนาง แต่หัวแรงเพียงจะบอกกินฮะ นางจริงดี
นอน
จะสิทรมานเอื้อยเจ้าบ่ อันนี้แม่คนที่สองเลย นั่งใส่กระบอกขับไปนั่งอิงหลังเอื้อยไปเลยนะ
แม่เด้อ
อืม
แม่เบิ่งก็แม่
เออคือว่าอัน
แม่เบิ่งก็แม่
สาวบุพาโทรหาเจ้าเพิ่นว่าได้สาวน้องคิวเรื่องนั้น คุณยายใจดีซอยทางใดจังใดแบบใดบ่สุ เราสู่ เอฟ พี สิบสี่ เราสู่ เอฟ ซี เราสู่สกึมทางลุกเป็นเรื่องที่มาที่ไปมันนะ
เออเลาก็ถามเราว่าอยากอยากเฮ็ดอันเป็นของตัวเองบ่เราก็บอกว่าอยากเฮ็ดแล้วเลาผัดอยากให้ขายอยู่เซโนเราผัดบ่อยากไปมันไกลเดะ มันไกลกับเรือน
อืม อืม
ถ้าให้ขายอยู่สวรรค์นี่อยากเฮ็ดอยู่ เพราะว่าเซโนน่ะมันไกลโพด
อื
เราก็บ่เคยไป
ม บัดนี้ครับที่อยู่กับไผเนาะ
โดย
บัดน้องเจ้าอีกบ่
โดย
ถ้าสมมุติไปแล้วจักน้องเจ้าสิน้องไผบัดนี้ บ่น้องน้องลิวน้องนิว
ถ้าเราไปก็จักไผใดแหละสิเบิ่งของแนวน้องติดเรา
น้องติดเจ้า
โดย
เพิ่นบอกชื่อนามสกุลเพิ่นอยู่บ่อยู่ไสบ้านใดผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งมาจัง
อือ
ฮะ
บ่บ่บอกถามถามแล้วแต่ว่าเลาบ่บอก
อายุจักปี ก็บ่ฮู้
เลาบ่บอก เลาบ่ให้รู้
ผู้หญิงหรือผู้ชายก็บ่ฮู้
บ่
เพิ่นบ่ได้โทรหาเจ้าบ่
บ่มีแต่แชตซื่อ
โอ้ ข้อยเห็นเจ้าแชตภาษาลาวกับเพิ่นข้อยงงว่าอ้าวเพิ่นสิเข้าใจภาษาเจ้าอยู่บ่
ตอนอิฐน่ะเข้าใจเบิดแล้วผัด บ่เข้าใจว่ะ
เจ้าต้องแชตภาษาไทยกับเพิ่นเด้อคิวเด้อเพราะว่าเพิ่นเป็นเป็นคนไทยเพิ่นอ่านบ่ออกนะลูกเข้าใจบ่
โดย
อืม ถ้าต้องแชตความไทยไปเนาะ คันเว้าแชตบ่เป็นความไทยเจ้าก็เว้าอัดเสียงไปใส่เพิ่น
โดย
แล้วคุณบอกใจอยู่
โลดเด้อลูก นี่แหละ
โดย โดย
ส่งข้อความเสียงไปโลดบ่ต้องย้านดอกเพิ่นฟังเข้าใจให้อยู่ดอกเว้าลาวไปโลด คันในกรณีว่าเจ้าเว้าลาวไปเนาะกับแชตภาษาลาวพิมพ์ลาวไปนี่เราสิบ่เข้าใจเลยได้อันพิมพ์ลาวนะ
ว่า ว่าเอากลัว ลาวนี่สิเข้าใจ
อืม
แม่น
ว่าเอาดีกว่า
เจ้าเว้าภาษาลาวไปนี่เพิ่นยังสิเข้าใจกว่าอัดคลิปเสียงไปโลดใน Messenger เข้าใจบ่
เขียนที่การแบบใด
โดย
แม่น จาก Messenger อยู่บ่ <laughs> ผู้จัก Messenger อยู่บ่ลูกผู้จักแต่ผู้บ่าวนะ เดี๋ยวนี้ฮะ เอาแล้วเนาะ ไปซะละป้าหนูไปซะละ
ไง
ได้ผู้บ่าวไทยหรือบ่จะได้สมอจะมี ฮะ เพิ่นเพิ่นได้ผู้บ่าวไทยหรือจังได
นะ
น้องแป้งได้สาวได้ผู้บ่าวอยู่บ่
เงียบ
บ่มี
เป็นยังน้องแป้ง
ยังบ่มีไฟถึงเวลาเข้าใจ
อืมจะว่าบ่เก่งหรือจังได หรือเขาถูกข์เขายากบ่จังบ่มีคนลง
เออเงียบ
คือสิแม่นแล้ววะ
เนาะ วาสนาอีลำยองเนาะแต่ว่าใครก็บ่มักนี่จ้ะ
ถูกกด
หัวเลยน้องแป้ง
มากอยู่แต่เบื่อ
ประชันแต่ก็ เขาจะได้กำลังคิวรอยังบ่กิน
มักอยู่แต่ว่าเขา เขาบ่ เขาบ่อยากทุ่ม เขาบ่ บ่เปย์บ่ซัปพอร์ต
ก็ไปลงทุน
เขาใจบ่ป้ำ
แบบ
เขาบ่ใจป้ำ
อืมแบบว่าน้องแป้งบ่มีโทรศัพท์ก็บ่ซื้อให้เนาะ
เออแบบนั้นนะ
โดย
น้องแป้งก็เลยบ่ได้เว้าซ้ำบัด
โอ้
บัดนี้เพิ่นว่าจังได๋ต่อน้องคิวเพิ่นสิเอาเจ้าไปอยู่ซิโนบ่จังได๋บัด
บ่และเราก็บอกเลาอยู่ว่าเราบ่อยากไป เพราะว่ามันไกล ถ้าให้เราเฮ็ดอยู่นี่นะเราเฮ็ด เราอะ ถ้าลงทุนให้เฮ็ดอยู่นี่นะ
คือคือบ่ลงทุนเฮ็ดอยู่สวรรค์บัด
จัก เราก็ยังบ่รู้ แล้วเรา เราบอก เรา อั่น เรา เราถามเลาแล้ว แล้วเลาเว้าว่า อั่น ให้ไปลมกับสาวบุปผา เพราะว่าเลามอบ อั่น อำนาจให้เลา มอบอำนาจให้สาวบุปผา
เราเราเป็นเจ้าว่าว่าในคลิปว่าว่าไผเว้าโทรว่านำข่อยว่าข่อยแล้วเพราะในใดเจ้าเนี่ยว่ามาอยู่
เลา อั่น เลาน่ะเว้าว่าสาวกื่ม เราน่ะเว้าเรื่องลงทุน ลงทุนแล้วสาวกื่มนะ เลาเว้าว่าสาวกื่มนะบอกว่า อั่น น้องทิวบ่เอาว่ะ ปฏิเสธแล้วว่ะ
อ้า
เรา เราเลยถามว่าปฏิเสธตอนใดวะ
ว อืม
เราเลยบอกว่าถ้าอยู่เซโนน่ะเราบ่ไป เราว่าแนวนี้
อืม
ถ้าอยู่สวรรค์แล้วเราเฮ็ด เราว่าแนวนี้แล้วเราเลยว่าปฏิเสธตอนใดวะ
อืม
เลาว่าสาวกื่มเว้า
อืม
เราว่าอ้าว สาวกื่มเว้าตอนใด
เขาว่าน้ำเจ้าสิบอกว่าเจ้าปฏิเสธ
อือ
นั่น
ก็ยังเว้าอยู่ว่าถ้าเฮ็ดอยู่นี่แล้วเฮ็ด
อืมข่อยก็ว่าซั่นแล้ว
อือ
ข่อยก็ว่าว่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีเข้าใจเฮาจะช่วยเหลือเฮาก็เออลงทุนให้เฮาอยู่สวรรค์เนาะ
อืมแม่น
ถ้าสมมุติว่าเสียน้องคิวไปอยู่ซิโนมันเป็นไปบ่ได้
อยู่กับไผเรือทาน
แม่นผู้ใหญ่
แม่น
คน
ใจดีต้องเข้าใจได้ว่าหนึ่งมาน้องทิวนี่อายุห้าสิบห้าปีเนาะ
โดย
ไปนี้อายุวันถึงเกษียณละสิไปอยู่น้ำไผอยู่กับไผ เออสิไปเช่าห้องอยู่ต่างหาก หรือสิไปอยู่กับสาวบุพามก็เป็นไปบ่ได้สาวบุพากับน้องทิวน่ะบ่รู้จักกัน น้องรู้จักกันทาง YouTube เราก็บ่บ่เชื่อใจกันว่าซั่นซะอ่า
เขาคิดอะไรมันจะมีเขา
แม่นเฮาบ่รู้จักเขาบัดนี้เลยไผสิรับ ไผสิรับผิดชอบชีวิตน้องทิวน้องทิวก็เป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเว้าแต่แม่นอยู่เจ้าอยากลงทุนให้ แต่ในมุมมองของเจ้าจะต้องคิดถึงอัน ว่าเด็กน้อยเขาเคยไปไกลบ่ขนาดเขาอยู่แต่ในบ้านในเรือนไปนั่งห้อยสิ้นนี่ ออกไปขนาดเมื่อเช้านี่สักแก้วให้ไปลัดเอาอยู่รักแปดแล้วก็ยังบ่จักทางไปน้องกิวบ่น้องกิว
โดย
เจ้าบ่เคยไปไสบ่
บ่
เฮ็ดแต่เวียกเนาะ
โดย
น่ะ คือทางผู้ใหญ่ใจดีแหกลงทุนให้แท้นี่ต้องเข้าใจน้องคิวได้ว่าโอเค ลงทุนอยู่นี่เนาะลงทุนสวรรค์นี่หาหมู่เปิดห้องเปิดห้างขายนี่ พอสกึ่มกับบ่จักหรอกเพิ่นบ่จักกับน้องบุพาดนไปเลยเนาะสกึ่มกับบ่ฮู้ดอก เพิ่นยังแชทหาเจ้าอยู่บ่คุณ
แชตอยู่
โดยเพราะว่าถ่ายคลิปแหละ อ่าที่ส่งให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่ารายละเอียดเป็นจะได้เฮาเว้ากันพอสกึมก็มาเจอหน้าเจ้าแล้วต่อหน้าเจ้าแล้วว่าเฮานี่ เฮาบ่ได้ประสานงานกันเด้อและเจ้าก็บ่ได้บอกข่อยว่าจังใดข่อยก็บ่ได้บอกเจ้าว่าให้ยกเลิกเพราะว่าเฮาก็มีแต่บอกว่า ให้บอกผู้ใหญ่ใจดีโลดว่าเขาเพิ่นสิซอยก็ให้เพิ่นซอย เจ้านี่บ่สามารถไปสวรรค์ได้ไปอยู่สวรรค์ได้เออไปอยู่เซโนได้เนาะ
โดย
เพราะว่ายากเนาะยากครอบครัวนะ แม่นบ่น้องคิว
แม่น
นะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเข้าใจน้องคิวเนาะ บ่แม่นน้องคิวบ่อยากได้บ่อยากเป็นของตัวเองบ่อยากเปิดห้างบ่อยากเฮ็ดค้าขายแฮงอยากเฮ็ดเนาะน้องคิวเนาะ
โดย
อืมเพราะว่า ค้าขายของตัวเองนี่เรื่องธุรกิจสิเป็นของตัวเองเนาะน้องคิวเนาะ
โดย
ถ้าสมมุติเพิ่นลงทุนให้เจ้าอยู่สวรรค์นี่เจ้าสิเฮ็ดอยู่บ่น้องคิว
เฮ็ด
เปิดห้างขายนอกขายน้ำหั้นนะซื้อแฟรนไชส์ชาไข่มุกมาขายนี่คืออยู่ประจำ
เราบ่เคยขายเราอยากเฮ็ดเด้อ
เอาเฮาก็ฝึกเอา บ่บ่ เจ้าไปเฮียนซื้อซื้อเป็นแฟรนไชส์อยู่บุกก็ได้แหละเฮียนเอาเก่งๆเอาไปซื้อเครื่องมันมาบัดซื้อเครื่องครบเบิดอยู่แมคโครนี่ แล้วเฮาก็มาเปิดเอาอยู่หน้าโรงเรียนแพทย์หยังก็ได้อยู่สวรรค์นี่นะ นั่งขายขอขายตหน้าเฮือนเซเลอร์ก็ได้นะเปิดแบบ ซื้ออันเป็นบูธของอันตั้งอันโซ่แบบอ่าเป็นแฟรนไชส์ชาไข่มุกหยังอะนะ ขอขายอยู่หั่นบัดนี้ ขอขายอยู่หั่น หรือสิให้เช่าก็เราบ่หรือจังใดก็ขอเช่าแล้ว นะขอคิดว่า ลองเบิ่งถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะ แม่นบ่ลองคิว
โดย
อืมแม่นเพราะว่าเพิ่นอยากลงทุนให้อันนี้ อันนี้กรณีเสากึ่มเว้าเนาะเสากึ่มออกความคิดความเห็นให้ฟัง เพราะว่าคันถ้าสิให้น้องคิวไปอยู่เซโนเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้เด้อท่านเอ้ยท่านผู้ใหญ่ใจดีต้องเข้าใจเฮาหน่อยหนึ่งเนาะ น้องคิวรักกับปะน้องบ่ได้ปะแม่บ่ได้เออบ่แม่นป้าน้องบ่ได้ป้าน้องนุ่มบ่ได้ป้าน้องอ่าจิ้งหรีดบ่ได้ว่าซั่นซะน้องน้องก็ติดเพิ่นเพิ่นว่า คือเพิ่นว่าเบื้องต้นนี่แหละเนาะ
โดย
ไปเฮ็ดงานแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ยบ่สิน้อย บางเทื่อก็ข้าวน้ำก็บ่ได้กินเพิ่นมาเฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นพันเช้าพันค่ำเนาะ อืม ท่องเที่ยวนี่ก็เป็นท่องเที่ยวกับบางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกคนเดียวก็เป็นตาเมื่อยเลยพี่น้องเนี่ย แบบบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปหลิ้นไสบ่ได้ไปเที่ยวไส เป็นเป็นเสาหลักครอบครัวเลยน้องทิว น้องทิวก็เคยเมื่อยเคยน้อยใจอยู่บ่เฮ็ดเวียกเมื่อยหลาย
เคย
เป็นหยังลูกว่าฟังน่ะความรู้สึกเจ้า หึ เว้าเราบ่ต้องอาย เราลูก อยากไปหลินคือหมู่บ่อยากมีเวลาไปหลินคือหมู่บ่อยากมีเวลาแต่งตัวคือหมู่บ่ อยากมีเวลาไปกินบ่เคยไปกินบ่หมูกระทะ
ก็
ฮะ
บ่
บ่เคยจะเทื่อ
อือ
บุฟเฟ่เคยไปกินบ่
บ่
เจ้าเคยบ่เขานั่งกินอยู่ห้างบุฟเฟ่ต์
เคย
อันเขาตักกินอันตักกินตามใจชอบเคยบ่เคยเห็นบ่
เคยเคยเห็น
เจ้าเคยไปกินบ่บัด
บ่
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่
บ่
เจ้าบุกคือน้ำลายบ่เวลาจะบอกพูดในเฟซบุ๊ก บอกไปเห็นเจ้าแซ่ก็คนถามนี่ฮะ
ก็อยากหั้นแหละก็คือน้ำลาย
คือน้ำลายในหู
โดย
แต่บ่มีโอกาสได้ไปกิน
บ่
ไปยังคือบอ่าสกึมค้าไปยังคือบแตกไปกินจากหาร้อยบาทอันเงินที่ไงซอยมา
เราบ่มีเวลาไปดอกเราเฮ็ดเวียก
เอ้าเขาก็ต้องไปกินแล้วให้รางวัลตัวเองเนาะสิเฮ็ดไปเบียกไปเบียกไปเบียก ก็บ่ได้ได้ลูก คือจะไปอยู่บ่
อยากไป
ถ้าสมมติผู้ใหญ่ใจดีว่าเอาฝากเงินไปน้องทิวพาน้องทิวไปกินหมูกระทะเนี่ยจะสิไปอยู่บ่
ไป
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
โดย
แต่ว่าคันเงินชอบกึ่มที่มามอบให้นี่กับน้องทิวสิเอาไว้บ่อันนี้
เอาไว้
เอาไว้เฮ็ดหยังลูก
เอาไว้เฮ็ดเรือน
ไปเฮ็ดเรือน
โดย
อืม บัดนี้เงินทั้งตัวเก่าเมื่อน่ะชอบกึ่มมามอบทั้งหมดเท่าใดแล้วบัดนี้ เมื่อน่ะเว้ารถเมื่อน้ำซาหมูน้อยลงเบิดตัวเก่ายังเท่าใด
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเนาะ
โดย
ที่สกุลมอบให้เนาะ
โดย
ไปห้องซอกแก้วก็เป็นสามพันเป็นหมื่นสามเนาะ
โดย
บัดนี้สกุลก็สิมามอบให้อีกเงินเก่าสกุลบ่ได้ถือเด้อ
โดย
มีแต่สกุลก็จะสมุน้อยซื้อไปให้แล้วก็แค่นี้ว่ามันพอยังจะอยากซื้อยังจะไปเฮ็ด แต่บอก
โดย
เขาที่คุณยายสมทบเขามากะยินดีเนาะย่อมือสาธุเด้อลูกเด้อ
โดย
อย่าเฮ็ดเฮ็ดหยังกะยาอย่าลืมบุญลืมคุณผู้ช่วยเหลือเขามาแต่ละบาทแต่ละกีบแต่ละสตางค์แต่ละดอนอย่าลืมเด้อน้องนมเด้อน้องทิวเด้อ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีนี่คือผู้มีพระคุณเข้าใจบ่
โดย
ถ้าเพิ่นบ่มาซอยเฮาเฮาก็สิบ่มีมื้อนี้ ก็ยังคือกันเวลาเฮาอยู่หน้ากล้องนบมือสบายดีขอบใจแนมกล้องยิ้มหัวเพิ่นเบิ่งเฮาอยู่เข้าใจบ่
โดย
เฮาสิเมื่อยสำเร็จก็อย่าเฮาต้องแสดงแสดงความดีใจให้เพิ่นเห็นเพราะว่า เอาง่ายๆสักคนบ่ ทั่วแขวงสะหวันนะเขตหรือว่าทั่วประเทศลาวนี่บ่อึดคนถูกข์นะเขาเพิ่นก็ยังยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเจ้า เพราะฉะนั้นเจ้าต้องนึกถึงบุญคุณเพิ่นไว้หลายๆ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ได้หยังอยากตอบแทนจากเฮาดอกได้แต่ความขอบใจของมกขอบใจ การยิ้มการหัวการอวยพรให้เพิ่น อืม สอนไว้นี่คือบ่ได้มีหยังให้เจ้านึกถึงนี่คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีต่อเจ้าเอง ถ้าบางคนเนาะสกุลสิเว้าฟังบางคนเพิ่นซอยเรือหลายเด้ ซอยเรือซอยเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานจนแล้วบางคนลืมลืมบุญลืมคุณเพิ่น มื้อหนึ่งผัดบุญมันหนีไปได้บาดเจ้าลงตัวเองเดี๋ยวจะลืมกำพืชจากของ น้องทิว
โดย
รถ บุญคุณมันหนีแล้วห้อยเพิ่นเอาเงินไปซอยผู้อื่นซะบาดนี้ทันทีเจ้าสิได้ซะห้าร้อยเหรียญพันเหรียญหรอมันลดลงผู้อื่นบาด งั้นพระเจ้าไปจักบุญจักคุณเขา เข้าใจบ่สาวกึมสอนอยากให้เจ้าได้ดีเข้าใจบ่
โดย
อ่าไปพังอยู่กับยาเนาะสาวกึมจะบ่ตัดคลิปสาวกึมอยากให้ทุกคนเนาะเข้าใจในการที่ช่วยเหลือว่ามันเป็นเงินที่ว่า สำหรับสำหรับเพิ่นหรือสำหรับเฮาก็มีค่าทุกบาททุกสตางค์ คือเพิ่นสิหาได้เพิ่นก็ทำงานเนาะแต่เพิ่นอยากมาช่วยเฮา คือพี่ผู้ชายอยู่ในอันทรงให้เจ้าตลอดผู้เดียวนะโอ้เห็นเจ้าห้อยสิ้นเฮ็ดแต่สิ้นนะเอ้าต้องกึมไปมุกไหมเพิ่นว่า ซื้อขนมซื้อผลไม้ให้สาวน้องทิวด้วยนะเพิ่นว่าเอาจากสองสามอย่างเพิ่นบ่รู้ความเพิ่นเป็นห่วงเจ้า เจ้าคือเจ้าเฮาบ่เห็นเพิ่นซัก พี่สุริยาที่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นดีอีหลีพี่น้องเอ้ย เจ้ากึมโอ้ยกมือสาธุแทนน้องทิวน้องนมเนาะเพิ่นลดใจดีอะไรหรอเนาะ เป็นผู้มีพระคุณแบบบ่ได้หวังผลตอบแทนหยังจากน้องๆยังแต่น้องแป้งบาดนี้น้องแป้ง <laughs> ห้อยชิ้นต่อไปน้องแป้งน้องแป้งก็ถูกยากเลยพี่น้องเล็กให้หน้าก็บ่ได้มี
นะ ต่อไปว่ะ
แม่บ่น้องแป้ง
โดย
ซื้อข้าวกิโลกินบ่เจ้าค่ะ
โดย
ข้าวแพงบัดสิก็บ่แห้งแน่เนาะ อืม สาวๆก็ได้อ้าวบ่หลายมื้อนี้เอาเงินมาไปเพิ่นมอบให้เพิ่นถ้าอยากซื้อหยังก็สิซื้อบาด
ใหญ่ฮะ
อืมบ่หลายยายห่างพอไปสิบนาทีแล้วยายห่างพุ่น มีแต่เงินจำนวนในหมื่นสามสิไปมอบน้องทิวเนาะไปเป็นสมทบ ให้คือเฮ็ดสร้างตื่มเนาะพี่พี่น้องเนาะ อ่ะเงินตัวนี้ก็เคยขอบคุณไปแล้วขอบคุณอีกน้องทิวลูก ขอบคุณโลด
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบเงินให้ช่วยเหลือ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุมั่นขวัญยืน ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
สาธุเนาะโอ้ น้องทิวเราอวยพรเป็นแล้วบัดนี้มาดูนะเพียงนะก็คือสิมอบเงินให้น้องทิวแล้วก็ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนเนาะที่ให้ความหักความเมตตาเบิ่งแยงน้องทิวเนาะ อ้าวบ่ลืมเปิดไมค์บ่ของลูก
เปิดแล้ว
เออเปิดอยู่เนาะ
โอ้ย
โอ้ยน้องเอ้ย
ใจมันมามือนี่จะเป็นหยังเด้อเว้ยใจไปอยู่กับเนื้อกับโตแล้วก็เบิ่งคักแล้ว
ลืมเปิดไมค์ เรากึ่มกัน เออมือแต่มือก็เลยกับโตตายเราลืมเปิดไมค์น้องไอ้น้องทิวกัน
เบิ่งคักแล้วแต่ลงรถพุทธ
พัฒนาขึ้นเนาะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเก่งขึ้นแล้วเขาให้เป็นอ่าต้องกึ่มใจดีน้องทิวเนาะที่มีผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตา
มาแล้วกินมัน
เปิดลมบ่มา
เนาะแล้วก็ ต้องกึ่มก็สิเอาเงินจำนวนนี้มอบให้น้องทิวเนาะพี่เนาะ ไปเพิ่นสมทบเฮ็ดเวียกเฮ็ดซ่านเด้อน้องทิวเด้อ
โดย
ถ้ามีมาอีกก็สิเขากึ่มสิมาใหม่เด้อ
โดย
อ้าวขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเคยเรือเจ้าถ้าจะกินหมูกระทะก็ได้ให้ถ่าเงินมาให้เจ้าคันบ่มีก็แล้วไปเนาะในคลิปนี้กันนะ นี่ว่าไปค่ะ โอเคคลิปนี้ก็กึ่มกับน้องทิวน้องนมน้องอ่าน้องน้องนี่ก็น้องแป้งเนาะก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ก็ขอบใจทุกคนที่กลับมาเบิ่งมาชมคลิปสกึ่มฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แหน่เบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะกึ่มจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบใจทุกคนให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงค่ะขายร่ำรวยร่ำรวยพบกันคลิปหน้าสบายดีลูกสบายดีสาวๆ
สบายดี